สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับอยู่ที่มวกเหล็กฮิลไซด์นะครับคุณผู้ชมครับมวกเหล็กฮิลไซด์นะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นร้านกาแฟชิลๆบรรยากาศดีนะครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศก็แล้วกันครับคุณผู้ชมสวยจริง ๆครับ ที่นี่นะครับเป็นร้านกาแฟหรือว่าร้านสเต็กนั่นเองนะครับมวกเหล็กฮิลไซด์นะครับ อยู่ที่ช่วงรอยต่อระหว่างอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟร้านสเต็กนะครับตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นจุดให้ถ่ายรูปให้ชมวิวกันนะครับ ซึ่งสวยงามจริง ๆ นะครับคุณผู้ชมครับ ใครผ่านมาทางอำเภอมวกเหล็กจะมาปากช่องก็ขอเชิญเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่มวกเหล็กฮิลไซด์นะครับมีวิวภูเขาสวยๆแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ